ริเวณท้ายทอยอะขึ้นมาที่ศีรษะค่ะ
อ๋อแค่นี้เองเนาะ แปลว่ามันปวดขึ้นมาเองก็แล้วกันขณะทำงานเนาะ ไม่มีอะไรมากระทบกระแทก
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ไปเดินชนอะไร แปลว่าไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่มันปวดหัวหัวปวดเนาะ
ค่ะ
โอเคแค่นี้เข้าใจจ้าเข้าใจแล้วครับ
ค่ะ
เอาละนาทีนี้ มีอาการปวดอยู่หรือเปล่าครับ
ตอนนี้ยังปวดอยู่ค่ะคือ ปวดตลอดเวลาปวดลึกๆปวดลึกๆแล้วก็ลามมาบริเวณเบ้าตา
โอเครับทราบ
ค่ะ
โอเครับทราบทั้งหมดแล้วนะฮะ ต่อมาเตรียมอุปกรณ์มีสมอลท้อหูฟังมีไหมครับขวดน้ำใส่แก้วมา
ใส่ อยู่
มีไหมครับ
สักครู่ค่ะ ตกน้ำใส่แก้วนะคะ
มีแก้วแล้วถ้าตามด้วยถ้าเป็นไปได้สากกระเบือมาหน่อยเนาะ เอาสากกระเบือมาด้วยถ้ามีไม่มีก็ขวดของแข็งก็ได้ครับ
ตักกระเบือ
เตรียมมาเลย มันเกี่ยวอะไรกับสากกระเบือ <laughs> เอ้ยมันเกี่ยวอะไรกัน
ใช้เป็น ไม้หรือเป็น หินได้ไหมคะ
ได้หมดฮะแทนสากกระเบือ มันมีรูปร่างกลมๆมนๆหน่อยนะ นั่นแหละ ได้หมดได้หมด ด้ามปากกาก็ได้ถ้าปากกาใหญ่นะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคดีมากเลย first step เสียบหูฟังให้แล้วดื่มน้ำไปแล้วครับ3 อึก 1 2 3 อึกที่4อมไว้ครึ่งปาก อมไว้ครึ่งหนึ่ง ว่าแล้วก็สูดหายใจเข้าทางจมูก ปืดเข้าไปเยอะๆแล้วก็กลืน ทั้งลมทั้งน้ำเข้าไปในช่องท้อง ตามด้วยก้ม ก้ม ให้งอเป็นกุ้งไปเลย แล้วก็สากกระเบือเนี่ยกดหน้าท้องตามไปกดแบบควานท้องหน่อยนึงครับที่สะดือกดกดไว้เลย เสร็จแล้วก็กดนิ่งเอาไว้ นิ่งไว้สักครู่แล้วก็ยืดตัวแอนหลังเงยหน้าขึ้นหลังคาบ้านแล้วก็ส่ายหัวซ้ายขวา อย่าให้เกิน5 วินาที ไปมาซ้ายขวาก้มเงยแหงนแหงนเงยก้ม ทำเท่านี้แหละ แต่ต้องฟังเสียงผมให้ดีนะต่อไปนี้นะครับ จะหายในทีเดียวด้วยเนี่ย อ้าวพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
เชิญเลยครับอ้าว first step ดื่มน้ำเข้าไปก่อนตามเมื่อกี้นี้ฟังเสียงผมดีๆ ทำตามคำบอกก้มเงยแหงนใบหน้า ก้มเงยแหงน แล้วก็ส่ายหัวซ้ายขวา แค่นั้นนะครับแล้วก็ตั้งตรง แล้วก็เสยหายใจยาวลึกปืดปืดหายใจเข้าแล้วออกแบบเต็ม150แบบ supercharge ไปเข้าไปเลย แค่นี้ก็จะหายปวดหัวแล้วครับ โอ้เอามือนวดด้วยครับนวดขมับนิดนึงไอ้ที่มันเคยปวดนั่นแหละ มันจี๊ดจี๊ดมันอยู่ที่ขมับเนี่ยอยู่หัวคิ้วเนี่ย ถ้ามีแว่นก็ถอดแว่นซะ เอามือลูบหน้าทั้งเต็มหน้าเหมือนปะแป้งแต่งตัวนั่นนะครับ แล้วกดเข้าไปโหนกแก้มใต้คางมั่งพวกนี้ ง่ายๆคือมันจะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า ไฟฟ้าสถิตของร่างกายมันไม่ work มัน short circuit แค่นี้เองฮะ เอาละถามว่าเป็นจังได้ครับผม
ก็ดีขึ้นค่ะ ก็ก่อนหน้าที่จะโทรไปนี่ก็พยายาม ฟังเสียงลุงแล้วก็ อยู่กับลมหายใจอะค่ะมันก็เริ่มพอก่อนจะโทรก็รู้สึกเหมือนเริ่มจะเบาลงไปนิดนึงอะค่ะ พอทำแล้วก็ดีขึ้นเพราะว่า เป็นบ่อยอะค่ะคือไม่ได้เป็นตลอดแต่ว่ามันจะทิ้งช่วง 2-3 เดือนเป็นครั้งหนึ่งเพื่อกดครั้งหนึ่งมันจะใช้เวลากดหลายวันมากทรมานมาก
ทุกๆครั้งที่มันเคยปวดมา
โดยส่วนตัวจะไม่ชอบทานยา
ทุกๆครั้งที่มันเคยปวดมาได้ไปกินอยู่กินยาเคมีบ้างไหมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ชอบทานยาทำงานโรงพยาบาลนะคะแต่ว่า ไม่ทานยาโรงพยาบาลเพราะว่าพยายามเลี่ยงสารเคมีเลี่ยงยาอะค่ะถ้าไม่จำเป็นหรือไม่ทรมานจริงๆจะไม่ทานเลยค่ะ
ดีมากครับดีมากดีมากนะครับ นั่นแหละ ดีมากๆครับ แค่ได้กลิ่นก็จะเป็นลมแล้วยาแล้ว บางทีก็นึกสงสารเภสัชเหมือนกันนะอยู่ในห้องยานี่ สูดดม
ไปหาหมอเอายาแต่ว่าไม่ทานยาที่หมอให้มา <laughs> เอาไว้เฉยๆเอาไว้แจกคนอื่นที่เขามีอาการ ลำบากหรือแย่กว่าเราที่เขาไม่มีโอกาสมาหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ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  โอเคดีเลยฮะที่ไม่บริโภคยาเคมี นะอ้าวสุดท้ายเลยถามว่าดีขึ้นหรือว่าหายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ หายไปเยอะอยู่นะคะแต่ว่ามันยัง มีตกค้างลึกๆยังมีค้างอยู่หน่อยๆนะคะท้ายทอยที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
อ้าวถ้างั้นอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย นะ
ค่ะ
รอบเมื่อกี้ที่ผ่านไปนึกว่ารอบ ชาชาชากันแล้วกัน ต่อไปเจอรอบแซมบ้า <laughs> งงไหมภาษาพวกนี้ไม่งงเนาะ ก้มเงยแหงนครับผมนวดครับเอามือนวดท้ายทอยก้มเงยแหงนแหงนเงยก้ม แล้วก็บิดซ้ายหน้าซ้ายขวาขวาซ้ายหมุนหัวไหล่ มือต้องนวดท้ายทอยไปด้วยนะครับ ฟังเสียงผมให้ดีแล้วมันจะล้างแก่นกลางสมอง มันจะไปล้างแก่นกลางผมจะเรียกว่าหลุมดำในสมองนะครับมันจะโล่งมันจะหลุดจะโล่ง ที่มันของคานั่นมันจะหลุด กำปั้นทุบท้ายทอยเบาๆอย่าให้ถึงขั้นสลบนะโยม อุ้งมือเคาะหน้าผากเบาๆ หัวคิ้วด้วยแค่นี้ฮะไม่มีอะไรมากหรอก เอียงคอซ้ายขวา สายหน้าซ้ายขวาแค่นั้นเอง หลุดแบบ 100% แบบนี้ <laughs> อ๋อเหลืออันหนึ่งยืนตรงกันครับผมยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เอาเท้าส้นเท้ากระแทกพื้นครับ ตัวนี้สำคัญมาก ส้นเท้ากระแทกพื้น แค่นี้หลุดหมดไม่มีเหลือ จะให้ดีก้มเงยก้มแบบดำนาก้มเงยแบบดำนาจะให้ดีนะมันจะไปทั้งตัวสุดท้ายมันจะเบาทั้งตัว นี่แหละคือศักยภาพของไฟฟ้าสถิตครับท่าน อ้าวอธิบายเลยครับเชิญครับ
โอเคค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะดีขึ้นแล้วค่ะ
หลุดแบบกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ได้เยอะนะคะเดี๋ยว เยอะเยอะกว่าที่ คือ จากที่มันปวดที่มัน ปวดมาก ปวดแล้วมันเบาลงไปตอนช่วงบ่ายนิดเดียวแล้วมันก็กลับมาปวดหนักมากในช่วงนี้ค่ะ ก็เบาลงไปเยอะเลยค่ะ
ไม่เอาคำว่าเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
คนระดับนี้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เป็น เยอะๆมันชาวบ้านเขาพูดกัน
เป็นเปอร์เซ็นต์ ประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ
นานแหละระดับนี้ต้องพูดเปอร์เซ็นต์ให้เป็นตัวเลขที่สามารถที่จะ มองออกนะครับ นะ
ค่ะ
ก็เป็น ถามว่ารู้จักลุงหงอก จากไหนอย่างไรนานหรือยังครับ
น่าจะเกือบปีแล้วมั้งคะก็ฟังเป็นช่วงๆนะคะที่จังหวะว่างแล้วก็เปิดฟังแล้วก็ฟังจนหลับ ไปเลยอะค่ะจนจบฟังไม่จบนะคะก็คือฟังจนหลับไปในสมาธิไปเลยอะค่ะ
โอเค ฟังเสียงเคาะระฆังหรือว่าฟังภาษาที่ลุงพูด
ฟัง เสียงเคาะระฆังนะคะตอนช่วงแรกๆที่ได้ยินนะคะฟังเสียงเคาะระฆังแล้วก็หลังๆมาก็ไม่ได้ค่อยได้เคาะระฆังก็ฟังเสียงพูดนะคะหลับ
<laughs> ฟังบรรยายเล่นๆนะ